สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็เจออาร์ทคนรักเกษตรเช่นเคยครับวันนี้มากรีดยางตอนเย็นนะครับหลังจากที่ หยุดไปสี่วันนะครับสามวันนะวันนี้วันนี้ถ้าไม่ได้กรีดนะครับวันที่สี่นะครับหลังจากที่ฝนตกนะครับเพราะว่า บ้านผมนะครับฝนตกอยู่ สองวันก็คือเมื่อวันซืนกับ เว้นเมื่อวานแล้วก็เอ๊ะ เมื่อวันนู้นนะครับ แล้วก็เมื่อวานเมื่อวานตกนะครับ เว้นมันเว้นอยู่วันหนึ่งที่ไม่ได้ตกนะครับ ก็เดี๋ยวมาดู ดูครับนี่ ฝนตกก็น้ำเต็มเลยนะครับ น้ำเต็มถ้วยเลยครับ ใบยางก็เริ่มร่วงแล้วนะครับแต่ว่าฝนตกรอบนี้ดีนะครับดีตรงที่ ยางนะครับมันจะได้มีอาหารกินนะฮะมีน้ำกินนะครับ ลงลึกนะครับน้ำ น้ำลงลึกอยู่นะ เนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวจิ้มให้ดูเลยนะครับ จิ้มเลย น้ำลงลึกอยู่อันนี้ไม้มันอ่อนนะครับ ผม ผมลองจิ้มดูอะ น้ำซึมลงลึกมากนะเพราะว่าฝนตก ตกตั้งแต่บ่ายสองนะครับบ้านผมนะครับบ่ายสอง จนถึงเที่ยงคืนนะครับวันวันแรกนะครับที่ตกนะ เนี่ย ไม้กดลงไปสบายๆแล้วนี่ครับ ดิน ดินชื้นนะครับยิ่งใบใบยางร่วงลงมานะครับไอใบยางชุดก่อนครับที่มันร่วงร่วงก่อนหน้านี้มันก็โดนน้ำฝนมันก็ อ่า โดนน้ำฝนตกใส่นะมันก็จะ อยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็มันจะมีใบชุดใหม่นะครับที่กำลังจะร่วงนะครับ นี่ครับอย่างของผมเนี่ยเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ก็จะเริ่มร่วงลงมาทับถมกันดินก็จะได้ชื้นนะครับ ดินพอดินชื้นนะครับยางมันก็จะได้กินน้ำนะครับ ยางจะได้กินน้ำ ก็ถือว่าเป็นผลดีนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้เป็นยางอ่าช่วงยางผลัดใบพอดีนะครับ เราก็ มีน้ำฝนมาตกช่วยนะครับก็เลยทำให้ดูชุ่มฉ่ำขึ้นมา นิดนึงนะครับเพราะช่วงนี้กำลัง วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดมกรานะครับก็กำลังจะเข้าเดือนกุมภา ครับ ดูใบยางผมยังเขียวๆอยู่เลยนะ เห็นไหม ใบยางยังเขียวนะเป็นบางต้นนะครับที่ว่าเริ่มเหลืองนะครับนี่ครับ นี่ครับมันจะเริ่มเหลืองตรงปลายนะครับบางต้นถือว่าของผมเหลืองช้านะครับโซนผมเนี่ยโซนผมนี่เหลืองร่วงหมดแล้วบางต้นบางส่วนนะครับร่วงหมดแล้วนี่ นี่ก็จะเป็นไปทางนี้ อย่างใบชุดใหม่อะยังไม่ทันได้ร่วงครับใบชุดใหม่งอกขึ้นมาแล้วใบเขียวอ่อนๆเห็นไหมครับ ใบตรงปลาย ถือว่าเป็นเป็นเลิก เป็นเลิกที่ดีเป็นเรื่องที่ดีด้วยนะครับฝนตก ก็เดี๋ยว ผมจะมากรีดให้ดูนะครับผมจะกรีดให้ดู ว่าหลังจากที่หยุดไป สามวันนะครับน้ำยางออกดีไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวกรีดให้ดูต้นหนึ่งนะครับ ผมจะกรีดหนานะทุกคุณผู้ชม ผมจะกรีดหนาเลยนะครับ เอาหนาๆเลยนะครับ ลงลึกๆ นี่เลย กรีดหนาๆเลยนะครับ เพราะว่า อ่า หน้ามันดำนะครับคุณผู้ชม หน้ามันดำ รวบยางหน้าหนาวนะ อันนี้ยังถือว่าอยู่หน้าหนาวนะ ไม่ใช่หน้าฝนนะ ฝนแค่มาตก ตกหน้าหนาวนะครับ ตกเยอะด้วยนะครับ ก็ให้แม่ ให้แม่ควักน้ำหน้าครับ แม่ก็อยู่ตรงนู้นละ นี่ครับ ยางออกดี ยางก็หยด หยดออก เรื่อยๆนะครับ ก็ได้กินน้ำด้วย เดี๋ยวรอดูประมาณสักอีกสอง อีกสองสามเมตรนะ หลังจากนี้นะครับ ดูว่ามันจะไหลเร็วกว่านี้ไหมนะครับ เพราะว่า ยางหน้าหนาวนะครับ ที่รู้กันนะครับ มัน มันไหลช้านะครับ มันไหลช้าก็ไหลทั้งคืนเนาะ อย่าง อย่างเนี้ย ผมไม่ได้กรีดมาสามวันเนี้ย ผมก็มาลองดูว่า น้ำยางจะออกเยอะไหมนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เช้าผมจะถ่ายให้ดูแล้วกัน ผมจะถ่ายให้ดูว่าน้ำยางออกเยอะไหมนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้กรีดมาสามวันนะครับ ครับคุณผู้ชม วันนี้เช้านี้นะมาหยอดกรดละ เดี๋ยวมาดูกัน ดูครับ อันนี้เดี๋ยวให้แม่หยอดให้ดูเลยครับ นี่ครับน้ำกรด น้ำยางนะครับ ออกเยอะนะครับ ที่กรีดเมื่อวานนะครับนี่ เดี๋ยวไปดูต้นต่อไปกัน มันก็ออก บางต้นก็ออกเยอะ บางต้นก็ออกน้อยนะครับ แล้วแต่ แล้วแต่ต้นนะครับ นี่ อันนี้มีด มีดที่สี่นะครับ มีดที่สี่ ดูครับดิว ถือว่าโอเคนะออกครับ หลังจากที่ไม่ได้กรีดมาสามวันนะครับ สามวัน ก็ เช้านี้ก็เลยมาให้ดู น้ำยางนะครับ ปริมาณน้ำยางที่ได้ หลังจากที่หยุดกรีดไปหลายวันนะครับ นี่ มีใบไม้ตกเราก็หยิบออกครับ อันนี้ต้นนี้ควักนะครับ เดี๋ยวให้แม่ใส่ให้ดูนะครับ เราจะตะแคงใส่ เพื่อที่เราจะทำทรงกลมนะครับ เราก็เอาเศษ เศษไม้เศษใบไม้ออกให้หมด เราก็ตะแคงนะ เรียบร้อย ก็ ให้ดูประมาณนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวขอทำงานก่อนครับ เดี๋ยวต้อง หยดอีกทั้งสวนเลยนะ ก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์